ก็สวัสดีนะครับวันนี้ มาอีกแล้วนะครับ มาดูแปลงนาลุงสอนะครับ วันนี้ พี่โอนะครับ มา ไล้ลองครับลูปเทือกนะครับ ตรงนี้จะทำข้าวโยนนะครับ กับฤดูกาลนาปีนะครับ เริ่มแล้ว นี่ก็สูบน้ำออกจากนานะครับ พอน้ำช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตอนนี้ ตีรองไปได้กี่ บิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวชมกันนะครับ นะครับตอนนี้เป็น กระดานรองนะครับ ของ หมอแนนนะครับ เอามาทิ้งไว้นะครับ วันนี้บอกว่าจะมาช่วยครับแต่ว่า เกิดอาการ เจ็บป่วยนะครับ พี่โอเลยมาจัดนะครับ คนเดียวเลยครับวันนี้ บริเวณ ป่าละกำนะครับนา ลุงสอนะครับเมื่อก่อน ลุงสอทำอยู่นะฮะ วันนี้ครับ แซดทีนะครับ ร้อยห้าห้านะครับผม ยานโอจัดเลยครับวันนี้ โคลงนกนะครับ nt หนึ่งสี่หนึ่งนะฮะ ประมาณสามสิบไร่นะครับผม บริเวณนี้นะครับ สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูครับ ตอนนี้ยังอยู่ไกลๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูกันใกล้ๆนะครับผม สักครู่นะครับ ไปแล้วครับเริ่มแล้ว อากาศครึ้มหน่อยครับวันนี้ ช่วงนี้หน้าฤดูฝนนะฮะ มานะครับ เรียบๆเลยนะครับ ตกใจครับ <laughs> นึกว่าล้มซะแล้ว พรุ่งนี้ได้คิวนัด โยนข้าวแล้วนะครับนี่เป็นข้าวโยนนะครับผม แปลงนี้น่าจะเป็น ทำการเพาะเมล็ดแล้วนะครับนัด คนที่จะมาโยนให้แล้วนะครับ สามสิบไร่นี่คาดว่าประมาณ ใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าคนงานเขาไม่พอนะฮะ ประมาณสองวันนะครับที่คุยกันคุยกันไว้นะฮะ ชมบรรยากาศนะครับผม นะครับนี่ไปหนึ่งร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็ให้ดูนะครับ แถวอุตรดิตถ์นี่เรียกว่า ตีรองนะฮะหรือว่าไล้ลองนะฮะ มีจังหวัดอื่นๆอาจจะเรียก ลูปเทือกอะไรเงี้ยนะฮะ ไงก็ ชมบรรยากาศนะครับแบบนาอาจารย์โอนะฮะ วันนี้ มาจัดเองเลยนะครับ แต่ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปนะฮะ อันนี้มาแล้วครับชุดแดงครับผม หมอแนนของเรานะฮะวันนี้ แดงทั้งคันครับทั้งรถทั้งคน
โอ้ย
มานะครับยาวๆกันไปครับ อันนี้มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับต้อง save ตัวเองนะครับ
ส่งพี่โอเข้าประกวดวันเนี้ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ ใส่ถุงเท้าแบบสั้นนะ พี่โอขี้รำคาญวะ
ใส่ยาวเลย
เหมือนอาเทพอะ อาเทพก็ขี้รำคาญไม่ค่อยใส่ ไอฉีดยาอะไรเนี่ยไม่
แค่หน้าไม้ครับผมพูดเลยเนี่ย
ฮะ
แค่หน้าไม้
ฉีดยาไปด้วยไหม
แค่พี่มันทำขาดก็น้ำมันมันดื้อ แต่มียากินยาทาก็หายแล้วป้องกันเลยสิ